ตอนนี้เราอยู่เมืองโมหันผ่านชายแดนจีนเป็นที่เรียบร้อยครับ ผ่านได้อย่างง่ายดายทีเดียว เพราะว่าเขาตรวจไม่มีอะไรมากฟรีวีซ่านะครับ จีนช่วงนี้ คนไทยสามารถผ่านได้ เดี๋ยวเราจะไปหา แท็กซี่กันนะครับ ไปที่โรงแรมครับเป็นก็ สวัสดีตอนเช้าเพื่อนๆนะครับ จาก โรงแรมดวงเดือนนะครับ เดี๋ยวผมจะหา พาเพื่อนๆไปกินข้าวนะครับ นี่คือบรรยากาศภายนอกหมอกเต็มเลยสวยสวยมาก แต่ไม่รู้จะมีอะไรเป็นอาหารเช้า ส่วนมากเป็นอาหารจีนมากกว่า แต่เมื่อคืนปิ้งย่างกันสนุกสนานเลย มีจุดพลุอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ร้องคาราโอเกะ แบบคนจีนคู่กับร้องคาราโอเกะมากเลย ภายนอกสวยสวยมาก หน้าด่านห่างจากที่โรงแรมประมาณ 800 เมตรถึง 1 กิโลนะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะเดิน เข้าไปนะครับ ตอนเช้าแทบไม่มีคนเลยครับ ส่วนมากมันจะมีตึกที่ยังสร้างไม่เสร็จ แล้วก็มีตึกที่ บางตึกก็มีใช้งานก็ไม่ใช้งานบ้างนะครับ ช่วงเช้าของขายน้อยมากนะครับ ผมเลยไปร้านขายของชำไปซื้อขนมปังจากจีนกับไวตามินนะครับ เพื่อให้อิ่มรองท้องครับ แล้วผมก็แลกตังค์จาก เจ้าของร้านที่เป็นคนจีนนะครับ แลกเงินหยวนมา นี่คือรอบเมือง Boten นะครับ เลนถนนใหญ่มากเลย ส่วนมากเวลาคนจีนสร้างอะไรสิ่งก่อสร้างจะสร้างอลังการเสมอเพราะว่าประชากรเยอะนะครับ แล้วก็สร้างเผื่ออนาคตรองรับคนนะครับ เหมือนเป็นโรงแรมคาสิโนที่กำลังก่อสร้าง ทุนจีน ถนนกว้างมากๆ6 เลนได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดูวิวนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาให้ดูผังเมืองของ Boten นะครับ ผังเมืองแบบ full version เลยครับ ใหญ่มากถือว่า สร้างอลังการมากแต่ละอาคาร สูงมาก เหมือนเป็นโซนธุรกิจโรงแรมคาสิโน เหมือนจะเป็นโครงการอะไร ใหญ่ๆสักอย่าง เดี๋ยวต่อไปผมจะเข้าไปหน้าด่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆจากชายแดนจีนนะครับ ตอนนี้เราอยู่เมืองโมหันผ่านชายแดนจีนเป็นที่เรียบร้อยครับ ผ่านได้อย่างง่ายดายทีเดียว เพราะว่าเขาตรวจไม่มีอะไรมากฟรีวีซ่านะครับ จีนช่วงนี้ คนไทยสามารถผ่านได้ พาสปอร์ต ถ้ามีพาสปอร์ตก็ให้ผ่านนะครับ แล้วก็มี ใบผ่านตม.เขาก็ให้จดชื่อตามพาสปอร์ตครับ เลขที่พาสปอร์ต โรงแรมที่พัก แล้วก็ เดินทางโดยอะไรมาก็ China Railway เลยครับ แล้วก็เขียนหมายเลขเบอร์รถไฟที่เราจะนั่งครับ ก็ผ่านมาได้อย่างง่ายดาย
哎，老币有没有？换中国钱，
เอ่อ
老币。
เรา
哦，
อ๋อ
你拿便利金。
มี หยวนอยู่แล้วครับ
哦。
<laughs>
คนแล้วก็ไป คนแล้วก็ไป北西苑。
เอ่อ ไป
คนแล้วก็ไปกับ北西苑。
ไปโมหัน
ไปรถไฟมา
yes yes หัวเชอจ้านะครับ
เออ
โอเค
嗯，
ค่าแท็กซี่ด่วนหน้าด่าน
对，
โย
不能
ไป
80。
สถานีรถไฟประมาณ 40 หยวนนะครับ ถือว่าแพงแต่อาจจะด่วนเขาไปด่วนนะครับ
10点的火车，你买。
ถึงสถานีโมหันแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะรีบขึ้นรถไฟครับ อีกประมาณ 20 นาทีรถก็ออกแล้ว โมหันนะครับ
ผมจองตั๋วรถไฟไว้ล่วงหน้าแล้วครับ จองใน trip.com ต้องกรอกเลขใบพาสปอร์ตในเว็บนะครับ แล้วคน เจ้าหน้าที่ก็จะให้สแกน พาสปอร์ตนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆจาก
ก่อนขึ้น
สิบสองปันนานะครับ มีรถไฟนะครับ ถึงในที่สุดก็ถึงครับ เดี๋ยวเราจะไปหา แท็กซี่กัน ไปที่โรงแรมแล้วก็สำรวจเมืองกัน
รถไฟจากฝั่งจีนจะเป็นรถไฟสายสีเขียว รถไฟสีเขียวทั้งคันนะครับ ส่วนรถไฟในลาวก็จะเป็นสีขาวแดงฟ้าประมาณนี้แหละครับ อันนี้ทางเดินใต้ สถานีรถไฟนะครับ เป็นทางเดินที่ลอดผ่านใต้รางของรถไฟ ก็จะมีป้ายโฆษณาต่างๆ โฆษณาภาษาจีน เดี๋ยวเราจะไปที่ ชูลู่เข่าทางออก ผมก็จะพอพูดภาษาจีนนะฟังจีนได้นิดหน่อยนะครับ แต่ไม่ได้รู้มาก ต้องใช้ Google Translate เอานะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ถึงหน้าสถานี สิบสองปันนาแล้วครับ ตอนนี้ อันนี้คือรอบๆนะครับ จะมี ทางขึ้นรถเมล์กับทางไป private car คือแท็กซี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปแท็กซี่เพราะว่า รถเมล์เรายังไม่รู้วิธีจ่ายตังค์ เดี๋ยวเราลองไปแท็กซี่แล้วก็ตรงไปโรงแรมดีกว่า สะดวกกว่า อันนี้แท็กซี่นะครับ private car ถึงชั้นใต้ดินนะครับ ก็จะมีแท็กซี่ต่างๆ เดี๋ยวผมหาทางไปแท็กซี่ก่อน เป็นแท็กซี่ ผมเพิ่งรู้ว่าข้างล่างสถานีรถไฟมันใช้สำหรับแท็กซี่ส่วนตัวนะครับ พวกแอปดีดีส่วนข้างบน ผมขึ้นมาใหม่ ผมจะเห็นรถแท็กซี่ต่อ คิวเรียงกัน ผมขึ้นตรงนั้นเลยครับ และแท็กซี่ก็จะมีแอปแปลภาษาแล้วก็สามารถจิ้ม GPS ให้แท็กซี่เรียกได้ ถ้าสมมุติคนกังวลพูดจีนไม่ได้นะครับ เมือง สิบสองปันนาหรือเมืองเชียงรุ้งนะครับ มาครั้งแรกคือ เห็นบ้านทรงไทยเต็มเลยครับ เป็นทรงไทยประยุกต์ไทยลือนะครับ คนไทยลือมาเยอะมาก แต่ส่วนมากน่าจะ ออกไปอยู่ริมนอกเมืองนะครับ ตอนนี้ก็มีชาวหันย้ายเข้ามาเต็มนะครับ ชาวหันคือชาวจีนหลักนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวใน สิบสองปันนาก็มีเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินทางไปโรงแรม ซึ่งอยู่ใกล้ night market พอดีนะครับ ซึ่งอยู่โซนทิศเหนือของเมือง ห่างจากสถานีรถไฟประมาณ 6-7-8 กิโลนะครับ ประมาณนี้ เรากำลังข้ามสะพานหลักของ สิบสองปันนา หรืออีก ชื่อคือเมืองเชียงรุ้งนะครับ ด้านซ้ายก็จะเห็นโรงแรม เต็มเลยครับ โรงแรมสูงสวยทีเดียว
สวัสดีจาก สิบสองปันนานะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่โรงแรมพอดีนะครับ โรงแรมคืนละ 200-300 บาท ไม่ถึง 300 บาทด้วยซ้ำจอง4 คืนแต่ผมจอง2 คืนแต่ผมตกรถไฟไปคืนหนึ่งนะครับ ผมมาไม่ทันแต่สภาพห้องก็ดีเลยนะครับ ส่วนมากคนจีนจะสร้างบ้านอะไรปูผนังด้วยกระเบื้องนะครับ กระเบื้องห้องน้ำเลยนี่ <laughs> เป็นกระเบื้องแผ่นเล็กๆ ตึกสมัยเก่าคนจีนเขาจะเน้นใช้กระเบื้องที่เขาไม่เน้นทาสีครับ แต่บางหลังก็ทาสีนะครับ แต่ถ้ายิ่งขึ้นเหนือขึ้นไปคนจีนจะชอบใช้กระเบื้องแปะพวกคอนโดมิเนียมอะไรสูงๆก็คือกระเบื้องทั้งแถบเลย แต่อันนี้เป็นทางใต้ของจีนจะใช้ทาสีเอาทาสี นิยมทาสีพื้นก็เป็นพื้นหินอ่อนลายหิน ห้องน้ำก็สภาพดีเลย คุ้มคุ้มคืนละ200-300 บาท มีเครื่องทำน้ำอุ่นแชมพูฟรี แล้วก็อ่าง ถือว่าดีเลย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเพื่อนๆไปดูไปกินอาหารกลางวันกันนะครับ ไปดูข้างล่างว่าข้างล่างมีอะไร เดี๋ยวผมจะต้องอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะครับ